ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ผมกะสิพาพี่น้องนี่มาเอางัวงามเมืองพยัคฆ์เด้อครับพี่น้องครับกะถือว่าเป็นคลิปแรกแขกหมานศักราชใหม่ปีหกเก้านะครับคลิปนี้ของโชคมีชัยฟาร์มเพิ่นมีแม่ลูกมาให้เน้นๆเลยเด้อครับพี่น้องครับพร้อมกับงัวทองนะครับเนาะกะสิแม่นหมู่หัวโลนอยู่ทางพุ่นหมดละครับพี่น้องงัวทองแล้วก็เห็นในตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องกับสีงามๆนะครับเนาะ
โอ้ ภาระที่ได้ทางคุณมันสิแล่นไปเขา
อยากได้เดี๋ยวบนชูสิพามาเบิ่งเอา พิกัดของโชคมีชัยฟาร์มด้วยครับอยู่ที่ บ้านเมืองแรงตำบลปะหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผู้ใดอยากจะได้งัวใหญ่งัวงามๆนะครับเนาะกะสิพามาเอาอยู่นี่กะน่าจะเน้นเป็นแม่ลูกหลายคู่หลายโคมอยู่ครับพี่น้องครับเอาปีหกเก้านี่ราคางัวสิเป็นจังไดเนาะเดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งครับ อ่ะเพื่อบ่เสียเวลาครับเดี๋ยวไปทักทายกับทั้งพี่ออดเจ้าของฟาร์มครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่และสวัสดี เอฟ ซี พี่บุญชูแล้วก็ เอฟ ซี ของโชคพิชัยฟาร์มครับวันนี้พบพ่อกันหลายคู่ครับ มีแต่สุดๆครับ
ครับผมมีแต่ใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ครับผมในช่องทางการติดต่อของเฮานะครับศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด ห้า เก้า หก สี่ สามพิกัดตั้งอยู่ครับบ้านเมืองแรงตำบลปะหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับการรับประกันของเฮาครับหนึ่งเดือนเต็มทุกบาดแผลครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานแล้วทุกโตต่อรองได้ครับ
ครับผม
ครับบ่มีมัดจำนะครับเก็บเงินหน้าคอกครับผม
ได้ ได้รายละเอียดไปแล้วเดี๋ยวเอาเริ่มตัวแรกคู่แรกเบอร์หนึ่ง
คู่แรกเบอร์หนึ่งเลยครับ
เอาเป็นแม่ลูกหัวโล้นเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้แม่นี่ทั้งใหญ่ทั้งหนาเด้อครับพี่น้องเป็นแม่บรามัน อ่าให้ลูกตัวตัวผู้นะครับแต่ว่าตัวหนาดีอยู่ ลูกตัวผู้เนี่ยแหละลูกเพิ่นอันนี้ลูกมันจักเดือนแล้วครับ
ลูกสี่เดือนกว่าครับ
ลูกของพ่อใดครับนี่
ลูกอาปาเช่นะครับ
ลูกอาปาเช่สี่เดือนกว่าเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละเป็นลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
ครับ ลูกแรกเลยครับผม
เป็นง้วนลูกแรกอ่าแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าครับ
อันนี้ใส่ร้อยห้าสิบห้าได้เด้อครับพี่น้องอันนี้คือเพิ่นวัดให้เลยเด้อนี่นี่แม่บักใหญ่เลยนะครับ
แม่เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
แม่เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ้งอ่าค้นหาเงาหางนะครับเนาะ
ครับ นี่ครับ
เออ นะครับนี่เบิ้งบดใหญ่ๆ
ตกใจกล้อง
แม่เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องนี่
ครับ
เออนี่เบิ้งแม่ชัดๆเอาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
แม่ผสมไปแล้วเด้อครับ
โอ้แม่ผสม
ผสมเดอะร็อกครับ
แม่ใส่กับเดือล็อกไว้
ได้วันที่สามสิบตุลาครับ
เปิดเท่าไหร่ครับคู่นี้
คู่นี้เปิดไว้สี่หมื่นเก้าคือกันครับ
สี่หมื่นเก้าคือสองรุ่นสามเด้อพี่น้อง
ครับสองรุ่นสาม
แม่ อ่าใส่กับเดือล็อกไว้ให้แล้วนะครับเนาะนี่แหละบ่มีตำหนิอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
รับประกันตำหนิครับผม
รับประกันตำหนิให้นะครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวจะให้เบิ้งไอ้เล็บเบิ้งแข้งเบิ้งขาตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วก็ตัวยาวครับ ใส่ร้อยห้าสิบห้าครับผม นี่ ตำหนิไม่มีผู้ใดมักงัวใหญ่มาเอาโหลดบ่ผิดหวังแท้ๆครับผม โชคมีชัยฟาร์มนะครับเนาะเอาสำหรับผู้มักงัวใหญ่มาเอาโหลดพี่น้อง ซ่องไปนมกับบ่มีติ่งกันหรอกครับ
ครับ
เล็บเป็นเห็นดีดีอยู่เด้อครับพี่น้องครับเล็บนี่ อ่ะเห็นป่ะนี่ที่พาเบิ้งลูก นี่แหละผลงานการให้ลูกเพิ่นพี่น้องครับลูกค่อนข้างที่จะหนาได้แหละครับผมลูกของอาปาเช่ได้ครับแค่สี่เดือนเอง นะครับเนาะ ตำหนิไม่มี เอา ผู้ใดหาไอ้แม่ลูกหัวโล้นที่เป็นงัวงามอยู่กะมาเอาคู่นี้ก็ได้ครับพี่น้อง นี่ เอาเครื่องใหญ่เดี๋ยวผมจะยกกล้องขึ้นให้เบิ้งนะครับ มันมันโตสูงมาคักได้พี่น้องตัวนี้ตัวจริง นี่ใหญ่เอาพี่น้องก็ซูมเบิ่งเอาแผ่นหลังเป็นยังไงผมเดบ่ถึงครับ อ่ะนี่เออเอาเบิ้งแต่สัตว์อ่ะคู่แรกเบอร์หนึ่งเบอร์ที่สองครับ
เบอร์ที่สองครับลูกตัวเมียครับ
ต่อไปไปเบิ้งอ่าตัวที่สองตัวนี้กับบักใหญ่เด้อครับแดงเข้มคือกันลูกตัวแม่เด้อครับบัดนี้พี่น้อง อ่าแม่หัวโล้นนี่แหละแม่เพิ่นใหญ่ๆนี่แหละครับผม อันนี้ลูกมันจักเดือนแล้วครับ
ลูกสองเดือนกว่าครับ
ลูกสองเดือนนะครับเออออกกันพี่ก็ได้ ลูกของพ่อไหนครับ
ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ครับ
ซี วาย หนึ่งหกศูนย์เป็นลูกตัวแม่เด้อพี่น้องครับ นี่ สองเดือน
แม่เป็นลูก เค เอฟ หกแปดครับ
แม่เป็นลูก เค เอฟ หกแปดนี่หนังยางหนาเลยแหละครับผมเดี๋ยว ไอ้สิผ้าเบื้องหลังลูกเอายางทางนั้นลูกไปเออนี่โอเค นี่แหละเบื้องลูกเอาเงาหางใหญ่ๆนี่แหละครับผมเป็นลูกตัวที่ใดของแม่นี่ครับ
ตัวแรกเลยครับ
เป็นลูกตัวแรกเด้อครับพี่น้อง เอาแม่ท้องว่างอยู่มั้งเนาะ
แม่ท้องว่างครับ
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้ก็เปิดสี่หมื่นเก้าคือกันครับ
คู่นี้กับสี่หมื่นเก้าเด้อครับลูกตัวแม่แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
ร้อยห้าสิบเจ็ดเด้อครับพี่น้องครับตัวจริงนี่บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับทั้งใหญ่ทั้งแดงเอาเบิ่งมุมนี้ก่อน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆรายละเอียดที่เราจุดกันเอาเบิ่งเล็บครับพี่น้องเล็บดีๆอยู่ นะครับ ผู้ใดมาของไงมาเบิ่งเอาพี่น้องครับนี่แผ่นหลัง อ่ะเบิ่งช่วงหน้าตานะครับเนาะ อ่ะนี่ เล็บสวยๆเลยนะครับ อันนี้สี่หมื่นเก้าได้งามคักโพดแล้วพี่น้องครับได้เป็นแม่ลูกแล้วนะครับเนาะ ลูกตัวแม่เบิ่งแผ่นหลังลูกตัวนี้นะครับเด้อ นี่ขนาดแม่แดงเข้มแล้วลูกยังเข้มก็แม่ไม่อีกแล้วก็เบิ่งหนังข้อเอาครับอนาคตที่ซ้ำใดพี่น้องเบิ่งเอา นี่แข้งขาเหยียดดีได้ละ
อุ้ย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 
เดี๋ยวจะให้เบิ่งเงาหางนะครับพี่น้องครับ
อืม
นี่เด้อ เอา นี่เงาหางค้นหางนะครับเบอร์ที่สอง ผู้ใดมักลูกตัวแม่ก็เอาตัวนี้ครับผม ต่อไปนี่ตัวที่สามเป็นแม่เท้าโบดแม่ขาวนี่ให้ลูกหน้าหนาเด้อครับเดี๋ยวจังไปเบิ่ง นะครับเนาะเบิ่งมุมนี้ก่อน ต่อไปนี่นะครับแม่ขาวกับบักใหญ่ นี่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกโตแม่เด้
ครับลูกตัวแม่
ขาบักใหญ่เลยพี่น้องลูกพ่อไหนครับนี่
ตัวนี้ลูกจงอางไฟครับ
ลูกจงอางไฟพี่น้องเออโอเคครับจักเดือนแล้วครับลูกเพิ่นนี่
ตัวนี้เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนอันนี้เป็นตัวแม่ด้วยครับลูกแดงๆนี่ครับผมเจ็ดเดือนอันนี้แม่ทับไปหรือท้องไปครับ
แม่ผสมกับเจ้าทองแดงได้ ได้หนึ่งเดือนนะครับได้หนึ่งเดือน
อันนี้แม่ผสมแล้วได้เดือนหนึ่งเป็นเป็นงัวลูกที่ไหนครับแม่นี่
ครับผม แม่นี่ลูกที่สองลูกที่สามในท้องครับ
ลูกที่สามสิบไป
ครับที่สาม
แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยห้าสิบ ห้าสิบบวกครับ
อันนี้สูงใส่ร้อยห้าสิบกว่าเลยเด้อครับ
ครับ
แม่ลูกเทพคู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทคือกันครับ
คู่นี้กับสี่หมื่นเก้าคือกันนะครับพี่น้องสี่หมื่นเก้าได้งัวใส่ใหญ่แล้วก็ได้งามๆนี่แหละครับผมเอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรายละเอียดของลูกเพิ่นนะครับเนาะเบิ่งขาบักใหญ่เลยครับลูกพี่น้อง เอาเบิ่งหนังคอแล้วก็เดี๋ยวให้เบิ่ง อ่าเงาหางของลูกนะครับเนาะนี่บดไปน้ำแนวเส้นหลังดำไปหมดเลยเด้อครับลูกเพิ่นนี่หลังเป๊ะๆเท่าไหร่ นะครับ นี่แม่เพิ่น เป็นแม่เท่าโบตัวใหญ่นะครับใส่ร้อยห้าสิบกว่าอ่ะถอยมาเบิ่งมุมไกลๆอีกครับผม นี่แหละงวดสี่หมื่นกว่าพี่น้องครับได้ของใหญ่ของงามแบบนี้แหละตำหนิหายห่วงนะครับพี่น้องเด้อรับประกันตำหนิให้ อ่ะ นี่บดเข้มบดจัดเลยแหละครับแม่เพิ่น อ้าว หูสั่นเด้อครับพี่น้องครับแม่เพิ่น อ่ะ นี่เบื้องด้านซ้ายของลูก นี่บ่มีปานบ่มีด่างนะครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบื้องทางไอ้ถ่ายของแม่เพิ่น นะครับ นี่ นี่พี่น้อง อ่ะบดแบบจัดเต็ม ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ครับผม
ตำหนิไม่มีเอาสามเบอร์แล้วครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งเบอร์ที่สี่ อันนี้เป็นแม่ลูกป่ะครับนี่
แม่ลูกครับผม
โอ้นี่พี่น้องไอ้ตัวผู้นี่เป็นลูกของแม่นี่ตัว นี่เบิ้งลูกนี่ย่างหนาเป็นพอพันธุ์ได้สบายเลยเด้อครับ หนาย่นแล้วก็สีแดงเข้มพร้อม อันนี้ลูกพ่อใดนี่จักเดือนแล้วครับ
ลูกช็อกโกแลตครับ
อย่าเฝ้าลูกอย่าเฝ้า
เจ็ดเดือนครับ
อย่าเดินตามดิเดี๋ยวจะได้ถ่ายเออเจ็ดเดือนช็อกโกแลต
ครับ
เจ็ดเดือนลูกช็อกโกแลตแม่มันท้องไปครับนี่
แม่ผสม ช็อกโกแลตได้คือกันครับแม่ผสมได้ ยี่สิบสองวันครับ
โอ้แม่พันรอบแล้ว
ครับผม
แม่ใส่พอเก้านี่แหละครับนี่ลูกเพิ่น
ครับ
ลูกมันสูงร้อยสามสิบกว่าเลยพี่น้องตีตั้มให้ นะครับคู่นี่สองรุ่นสามเท่าไหร่ครับคู่นี้
สี่หมื่นเก้าเฮือนครับ
คู่นี้กับสี่หมื่นเก้าคือกันนะครับเอาสี่หมื่นเก้าเรียกเอาแม่ใส่ช็อกโกแลตไว้แล้วพันรอบแล้ว
ครับ
นะครับนี่เบื้องแผ่นหลัง นี่ด้านขวากับบ่มีปาน
เป็นพอพันธุ์ได้เลยครับ
บ่ปานบ่ดังเป็นพอพันได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
สุดยอดเลยครับเนื้อหนัง
นี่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  โอ้ตัวนี้เด็ดเลยครับพี่น้อง นี่ อ่ะนี่เบื้องหลายๆมุมใส่กันเอาเบื้องแข้งเบื้องขา นี่ไข่สองนะครับเนาะ
แม่พลังหนุ่มๆเก่งครับ
อย่าเฝ้ามาลูกอย่าเฝ้ามา อย่าเฝ้ามาอย่าเฝ้ามาเออนี่ นี่นะครับพี่น้องอ่ะ คู่นี่ผู้ใดไออยากจะได้ของดีนะครับเนาะนี่ อ่ะมาเลือกเอา เอาเบื้องหน้าแม่เพิ่นครับผม นี่เด้อเอา ได้นุ่มรอไปน้ำครับตัวนี้เอาเบื้องท้ายครับ ผู้ใดหาพอพันธุ์อยู่ตัวนี้ได้หรอพี่น้อง
ลูกแรกด้วยครับตัวนี้
ลูกแรก
ครับ
อันนี้พี่แยกอยู่มันบ่
ก็ถ้าราคาตรงกันก็แยกได้ครับ
อ่าแยกได้อยู่นะครับให้โทรถามเอาเด้อพี่น้องราคาตรงกันแยกได้ แม่เครื่องโบดนะครับว่าแม่ยังนำนมยังไงอยู่พี่น้อง แม่นี่ก็สิสูงร้อยห้าสิบพุ่นละพี่น้อง
ครับสูงร้อยห้าสิบ
เออนี่เด้อเบิ่งเอาทางนี้ นะครับ หนึ่งสองสามสี่สี่เบอร์
เด็ดครับมันนี่
มีเจ้าของใหญ่เลยพี่น้องเอาเบอร์ที่ห้า
เบอร์ที่ห้าครับ
เป็นง้อท้องบ่ครับนี่
ท้องเก้าเดือนแล้วครับผม
ตัวนี้ท้องสิออกเด้อตัวพี่น้อง
ครับผม
เป็นง้อหัวโล้น
เก้าเดือนนี่แหละครับ
นะครับเด้อ ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องกับณเดชน์ครับ
นาเดชน์ตัวนี้คือประกันท้องนะครับเนาะ
ประกันท้องครับประกันท้อง
ประกันท้องนะพี่น้องท้องกับนาเดชน์เก้าเดือน
รีบเอาด้วยครับอย่ามาขอดก่อนนมไข่ละ
เป็นง้อลูกที่ไหนลูกแรกบ่เออ
ลูกแรกเลยครับสาวลูกแรกครับ
น่าจะง้อสาวล่ะพี่น้องสูงเท่าไหร่ครับ
สูงก็ประมาณร้อยสี่สิบแปดสี่สิบเก้าครับ
สี่สิบแปดร้อยสี่สิบเก้าตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นสี่พันบาทครับ
อ่ะสามหมื่นสี่ง้อท้องพี่น้องครับใกล้สีออกแล้วนะครับเก้าเดือนสามหมื่นสี่
ลูกหมูเลยครับตัวนี้
แล้วก็เป็นสาวท้องแรกพร้อมเด้อครับเด้อ อ่ะนี่เบิ้ง อ่ะหน้าตานะครับเนาะ นี่หน้าตาเบื้องเบื้องแข้งขานะครับเนาะ เบื้องเด็บใกล้ๆ เบื้อง นี่หลังนะครับ นี่ ถ่ายมันก็เริ่มลั่นแล้วพี่น้อง นี่
ประมาณสิบกว่ามือก็คลอดแล้วครับ
อีกกำหนดคลอดอีกสิบกว่ามือว่าสั่นละพี่น้องทางขวากับบ่ปานบ่ด่างเอา
ครับ
ถือว่าเบื้องสีนี่ข้างเดียวสีคือกันเลยนะพี่น้องครับ ผมซ่องเบื้องให้แล้วนี่แหละสีเดียวกันนี่แหละครับผม นี่ นี่แหละ เอาต่อเอาไปอย่างไรก็ได้นะครับ ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกครับ
อันโอ้นี่เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ได้อพี่น้อง อันนี้เป็นแม่หัวโล้นธรรมชาติเลยนะครับ
โล้นธรรมชาติครับ
อันนี้บ่ได้เห็ดเขาได้อครับเขามันบ่มีเลยล่ะพี่น้องนี่บ่มีหอดตุ่มนะครับเนาะ โล้นธรรมชาติแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อย
ห้า
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดที่กันครับ
อ่ะร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ตัวจริงมันตัวบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง นี่เป็นลูกตัวแม่ได้อครับอยู่ข้างๆนี่ลูกมันจักเดือนแล้วครับลูกพ่อใดนี่
ตัวนี้ลูก ลูกห้าเดือนครับลูก
ตัวนี้ลูกหาเดือนเด้อพี่น้อง
ลูกว่าชัดเจนครับแต่ว่าแม่ผสมกับ
ลูก
อาปาเช่ไว้ครับ
แม่นี่ใส่อาปาเช่ไว้เด้อครับพี่น้องปัจจุบันนี้นะครับเนาะแต่ว่าลูกหาเดือนนี่บ่รู้ว่าลูกพ่อใดแต่ว่าเป็นล้นธรรมชาติคือกันกับแม่นั่นแหละครับผม
ครับ
เป็นงัวลูกที่ไหนครับ
ลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกเด้อครับเด้อลูกไม่ใหญ่หรอกเด้อพี่น้อง หาเดือนต้นนะครับเนาะ
ครับ
ลูกตัวแม่ย่ำ คู่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้าพันบาทครับ
คู่นี่สามหมื่นห้าเด้อครับได้ของใหญ่เลยล่ะพี่น้องสามหมื่นห้านะครับเนาะ สามหมื่นห้า นะครับ นี่เบื้องแผ่นหลัง นี่ อยากได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับ แม่ลูกสามหมื่นห้านะครับเนาะ เออ นี่อ่ะเบิ่งเงาหางลูก นี่ อ่ะนี่แหละครับ ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปครับแม่
อันนี้อันนี้เป็นแม่ลูกป่ะครับนี่
แม่ลูกครับ
อันนี้เป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวลูกลูกมันตัวไหนวะ
ลูก ลูกเพิ่ง
อันนี้เป็นแม่ลูกเด้อครับนี่แม่มัน ตัวลูกอยู่ทางหลังสองตัวนี่บ่แน่ใจว่าตัวใด อ๋อลูกตัวน้อยนะครับพี่น้อง
ครับ
ลูกเพิ่งคลอดไหมเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกลูกขึ้นก่อนนะครับเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ ตัวที่เป็นนั่น ลูกตัวผู้นี่พี่น้องแม่นี่แหละเออเอาอันนี้ลูกบีฟมาสเตอร์ตัวพี่น้อง
ลูกบีดครับ
บีฟมาสเตอร์ตัวแม่เด้อครับเด้อลูกเพิ่นนี่เพิ่งคลอดไม่ได้จักมือหรอบุนี่
แต่สิบก็มือนี่แหละครับ
สองอาทิตย์ เออที่สองอาทิตย์นี่แหละย่างหลายครับ
ครับ
แต่ว่าแม่นี่แม่อ่างใหญ่หนาลึกนะครับพี่น้องครับ เป็นทรงว่าดูกหมูเลยล่ะตัวนี้ใหญ่หนาบ่เป็นตัวน้อยเด้อครับตัวบักใหญ่นี่แม่เพิ่นนี่แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้านะครับ
ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับพี่น้องครับ
เบียดเบียดเบียดร้อยห้าสิบพุ่นละ
ร้อยสี่สิบห้าบวกเลยเด้อพี่น้องครับ
ครับ
นี่งัวมันลึกเนาะพี่น้องอาจจะคิดว่ามันบ่สูงจริงๆมันสูงใหญ่อยู่พี่น้อง
ครับ โชว์เขาอยู่ครับลูกสองโตมเลยครับบ่ทันเฒ่าเลยครับ
เออโชว์เขา อันนี้ลูกตัวที่สองเนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้แหละผู้ใดหาบีมาเตอร์อยู่เป็นตัวแม่เด้อครับเด้อ คู่นี้พี่เปิดเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เปิดไว้อยู่สามหมื่นบาทครับ
ตัวนี้สามหมื่นถ้วนเด้อพี่น้องครับได้ลูกตัวแม่ได้บีมาสเตอร์
ลูก ลูกเดอะร็อกนะครับ
ลูกของไอ้เดล็อก
โอ้ยไอเปอร์ไอเปอร์ครับไอเปอร์
เปอร์ประสันแหละพี่น้องครับเอา
ไอเปอร์
นี่เพิ่นมีเอกสารให้อยู่เนาะ
ครับผม
นะมีใบมีหลอดให้อยู่เลยครับเป็นลูกของบีฟมาสเตอร์ นี่ อ่ะ
หนาครับครับ
นี่ แม่นี่บักหนาเลยเด้อพี่น้องเออนี่นี่นี่เดี๋ยวสิเบิ่งลูกชัดๆนะครับเนาะลูกของบีฟมาสเตอร์ อ่ะ ตัวใหญ่
ใส่มือกำลังหลุด
นะครับ ใส่มือของตะลุดพี่น้องครับ อ่ะ จะจะให้เบิ่งเล็บนะครับ อ่ะ แม่ดอกวันตะวาบ่ให้ดอกครับผม
ครับ
บ่ตื่นบ่ยังเลยนะครับนิ่งดี อ่ะอยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ บีฟมาสเตอร์ลูกโตแม่พร้อม นะครับ เบิ่งมุมนี้ ตัวต่อไปครับผม
แล้วต่อไปเป็นแม่ลูกครับ
ข้างหลังกับแม่ลูกนะครับเนาะ เด้อให้เพิ่นไล่ไปกันนั่นนั่นลูกตัวใด โอ้ ตัวนี้กับแม่ล้นธรรมชาติลูกตัวแม่
ครับ
อันนี้ลูกเพิ่นนะครับพี่น้องลูกตัวแม่ ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกสี่เดือนครับ
สี่เดือนตัวแม่เป็นลูกพ่อใดบุครับ
ตัวนี้บ่ชัดเจนนะครับผม
บ่ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อแม่หัวโล้นธรรมชาติเป็นหัวลูกแรกว่าพี่น้องเมื่อก่อนนี่ผมก็ว่ามันลูกแรกแล้วนี่ นี่แม่มันสดอยู่ลูกที่ไหนครับ
ลูกประมาณตัวที่สองนี่แหละครับ
ประมาณตัวที่สองว่าท่านพี่น้องครับแต่ว่าแม่นี่สดดีดีนะครับเนาะ แม่นี่สูงเท่าไหร่ร้อยสี่สิบห้าได้อยู่
ร้อยสี่สิบห้าอยู่ครับ
อ่ะร้อยสี่สิบห้าได้เลยครับพี่น้อง อ่ะฟังส่วนสูงไปน้ำนะครับเด้อ อ่ะนี่นะครับ แม่ท้องว่างอยู่เนาะ
ครับ
คู่นี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดอยู่สามหมื่นครับ
อันนี้สามหมื่นถ้วนเด้อครับ
ครับ
สามหมื่นถ้วนลูกตัวแม่เด้อครับนี่ นี่ลูกตัวแม่นะครับเนาะ อ่ะ นี่นี่เบิ่งเอา สามหมื่นเดี๋ยวผมถอยมาเบิ่งไกลๆตรงนี้นะครับ เอา แม่บักไงแม่โบดนะครับเด้อเครื่องอ่า โบดเครื่องดำจัดเต็มเลยล่ะครับผม นี่เบิ่งด้านซ้ายนะครับเนาะ จัดไปพี่น้องเอ้าเบิ่งมุมนี่เพิ่นจะได้เห็นสี เอ้าลูกตัวแม่ต่อเอาพี่น้องครับส่วนส่งฟรีทั่วอีสานสู่ตัวนั่นแหละ
ครับ
ตัวต่อไป ลูกตัวแม่อันนี้เป็นแม่ลูกหัวโลนลูกดีแดงใหม่เลยนะครับ ลูกตัวแม่ลูกของพ่อใดครับนี่
ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้อง ลูกช็อกโกแลตเดี๋ยวให้เพิ่นไล่มาเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่เพิ่นเออลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกสามเดือนครับ
สามเดือนช็อกโกแลต อ่าอันนี้เป็นลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับเนาะ ลูกของช็อกโกแลต อ่า แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบนี่แหละครับ
ประมาณร้อยสี่สิบเอาแม่ลูกอันนี้งามๆเลยล่ะใส่ร้อยสี่สิบลูกช็อกโกแลต
สี่สิบบวกอยู่หรอครับ
แม่ท้องว่างเนาะ
ครับผม
คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
คู่นี้สองหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับนี่หลักสองนี่ผมให้เน้นเบิ้งลูกเด้อครับพี่น้องเด้อ ลูกงามๆเลยนะครับเนาะ อ่ะ นี่ ให้เบิ้งหน้าแม่ ผู้อยากได้หลักสองกับมาเอาคู่นี้ครับผม อ่ะ เราจะเดินอ้อมให้ดู คู่นี่ก็สวยนะครับเด้อผู้ใดมักสีแจ่มๆสีใหม่ๆนะครับเนาะ นี่โบดแบบจัดเต็ม
เลี้ยงง่ายกินหญ้าเก่งครับ
นี่ อ่ะ โบดไปหมดเลยพี่น้อง นี่ อ่ะ อยากได้ก็มาเอาครับเดี๋ยวที่ เอ่อให้เบื้องเล็บก็เล็บก็สวยดีอยู่ นะครับ
แต่ว่าลูกเด็ดครับลูกเด็ด
เด็ดเด็ดครับอีหลีพี่น้องลูกตัวนี้ ลูกนี่ย่างงามเลยแหละครับผมเพิ่นไล่มาเมื่ออีกชัดๆนะครับนี่ ยับนะครับลูกโตแม่เอ้า นี่เด็ดๆเลย มื้อนี้ไม่แค่นี้บ่ครับ
ครับผม
อ่ะมื้อนี้ไม่ให้แค่นี้เด้อครับเด้อมักตัวใดเลือกเอาพี่น้องครับง้อย่างหลายมีแต่ใส่ใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ โชคมีชัยฟาร์มมีของงามๆมาฝากครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ